ฝากสาวหน้าคนนี้ไว้
น้องฟ้าใส
ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนานแสนนาน ให้ห่างฉัน เด้อแฟนเอ่ย
อีหยังเกาะ โอ้ ว่าแม่นเอิญง่ายหอด อ่ะมวนมวนจากน้องฟ้าใส มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มวนแล้วมวนแล้ว
ยังคุ้นเคยกันอยู่บนน้องหมอลำคนนี้ อยู่บนเวทีค่ำคืนนี้ทำหน้าที่ดาวบ่ลืมตัวดอกมาเป็นสาวบ้านนอกบ้านนา กันหน้าแก้วเท่ายิ่งเป็นดาวแค่ยามแสงอยู่ในแรงแห่งรักคอยผลักให้สู้ จะเพียงยืนอยู่บนเวทีที่มีสีแสงคงอยู่บ่ไหวหากวันใดใจรักบ่แรงอยากให้ดาวยังส่องแสงขอแรงรักเธออย่าลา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  พื้นเพชรบ้าไปทางแสงกว้างไงพื้นเพชรไปทางแสงกว้างไงตรงทางไหนก็เห็นดาวกันฟ้าส่องแสงจากแห่งดาวแม่ ขอสวรรค์มันเป็นดาวจรัสฟ้า เสด็จมาบนแผ่นดินสถาพรชน เป็นที่ฉันมีที่อยู่ที่ยืนยานนคุณชูสาวนาจนจนอยู่บนถนนเสียงยำนานอย่าลืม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  ขอยืมอ้อมหักเดียวแน่ขอยืมอ้อมหักเดียวแน่ เอาแขนหัวใจมาชนลืมตัวสาวน้องผู้นี้ให้ดีที่นี่เป็นสังเสนบอกหักแพงเติมแสงดาวจ้าบอกหักแพงเติมแสงดาวจ้า จะรัดฟ้างามตา กันนอน
สั่นเด้อพี่น้องได้จับมือน้อง น้องอุ๋งอิ๋ง ขอให้เฮงๆเด้อ คุณแม่แม่
ขอบคุณค่ะ
จ้า
อันนี้ลูกสาว
น้องฟ้าใส
อายุเพิ่งสิบห้าปี
อืม
อันอันนี้กับชิปชี้เงื่อนครับ
สิบสี่ยูพศกูบอก
เอฟ ซี มารอแล้ว
อันเดี๋ยวขอประกาศจะบาทได้พอ
เอ๊ะอะไรอีก
อีกหนึ่งศิลปินสังกัด
แต่ละบ้านแต่ละบ้าน
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ใช่
อ่า
สาวหน่อยสองหน่อยง่ายแล้วเนาะนะครับ
แม่
อันพอพอ
ขอบคุณ ไม่ยังอีก
ขอประกาศจังหวัดนะ
เอามา
อันเสียสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ทางนี้เด้อไปน้องเด้อ
อ่า
ผู้ใดอยากได้กันเออมาทางพี่ตัวละสามร้อยนะครับ
เอา
ว่าได้มาแจกพี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันโฆษณาไป เป็นหน้าที่ของ
มีใส่ไหนแน่ของพี่ดน
เอาโฆษณาไป
สอง เอ็กซ์ แอล กับ S เนาะเออ
มึงใส่เสือตัวนี้จะไปย่างบ้านกูเด้อเนี่ย
เป็นอย่าง
พ่อกูยิ่งทิมเนี่ย ว่าเป็นเสือ
ผู้ใดอยากได้มาทางพี่เด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเป็นเสือบุกลุกสวนเนี่ย
เออ เออเอาตัวไป
ขายเสืออีก
ไปมีหน้าที่ขายเสือ
ทางพี่แล้วพี่น้องทางพี่ได้ตัวละสามร้อยเด้อพี่สอง เอ็กซ์ แอล กับ S นะครับพี่น้อง
นานนานนานครั้งนานทีมีโอกาสมายามพี่ยามรองส้นทางลังสิตพี่น้องทั้งกทม
เออ หมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเสื้อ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 สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อเอา
โอ
มาจากไหนอีก
้ มาจาก
พลังบุญมาแล้ว
รายการ โหนโหนกระสวยก็มา
คนกระแส
กมุติ
อะไร
มัตนาโลโกเขาว่าจังสีบอก
แม่นยัง
นะ
แม่นยังเมื่อบัด
กัมมูนา
กัมมุนามัตติโลโก
กัมมู จานฟาดหัวเรา
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมได้แล้วครับ
อืม สัตว์ปีกด้วยสัตว์ปีกด้วย
สัตว์ปีกมันก็จะมีทั้งแมงจีนูนและแมงดา
น้องนี้บอกว่าให้
อะไรคะ
ดิฉันปวดหัวมากเลยค่ะ
โอ้เอามีดหมอ
ลาเขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะจ๊ะ
เอาหมอเอามีดหมอมา
ทำอะไรเหรอ
เอามาทำอะไร
ตัดหัวทิ้ง อยากรวยไหม
อยากรวยค่ะ
อยากมีเงินไหม
สาธุค่ะ
อยากมีเงินไม่ยากเลย
ทำยังไงคะ
ไปขายที่
โอ้ยมันบ่มีที่ใครเหรอเนี่ย
ไม่มีที่ก็ซื้อเอา
มันบ่มีเงินซื้อนี่แหละ
ก็ไปขายที่ไง
อ้าว
อาจารย์ก็ใส่กระโปรงค่ะ
อาจารย์อาจารย์คะ อยากมีหีค่ะโอ้ไปพาลูก อาจารย์คะหาอยากมีเมียหลายเหมือนอาจารย์ค่ะ โอ้ ถ้าอยากมีเมียหลายจะบอก
ว่าทำไมทำยังไง
สุภาษิตคำหนึ่งเขาบอกว่า
ว่า
อยากได้นกเอานกไปต่อนก
เออ
อยากได้ไก่เอาไก่ไปต่อไก่
เออ
อยากได้ช้างเอาช้างไปต่อช้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างมันจะสาย
อยาก อะไร โอ้เสือโอ้ก็ยังว่าเว้ย
โอ้เอง อย่าไปถือลูก
เป็นอย่างจ้ะ
ไซนัสมันจะขึ้นดัง
เห็นบอก
สักน้อยก็ ต้น นั่นว่าหรือเปล่า
อยากได้ช้างเอาช้างไปต่อช้าง อยากได้สตังค์เอาสตังค์ไปต่อสตังค์ถ้าอยากได้เมียก็เอาเมียไปแลกเมีย
เออ
อุ้ยท่านพี่คะ
อะไร
ท่านพี่มีเมียกี่คนคะ
เก้าคน
กี่คนนะ
เก้าคน
เก้าคนมีเมียอีกกี่คน
มึงจะ
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะ
แถวนี้ขี่รถแรงไม่ได้ทำไม
ทำไงอ่ะ
มันจะเหยียบเมียพระใหญ่หลอด
โอ้
นี่มึงต้องถามกูนี่มึงต้องถามกูนี่บังเงาะ
สา
มึงถามกูนี่มั้ย
เอาถาม
ว่าอย่างไร
เอา
ท่านพ่อคะ
คือว่าจังสัน
ท่านพ่อคะ
เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
อ๋อจ้าเป็นผู้หญิง
โอ๊ย
เป็นคนแก่ด้วย
เออแกลูก
แก่กว่านี้อยู่
แกรอรอ
เอา
ลงกว่านี้
โอ้
มานี่
ย
แก่กว่านี้
กูคือโอ้
แก่
ตายพอดี
มึงไปบอกแม่งไม่เห็นไป
มานี่
อะไร
นักเรียนทั้งหมดแถวตรงมาเข้าแถวครูจะมาเล่นเกมอ่ะเล่นเกมเล่นเกม
อุ้ย นักเรียนอุ๋งอิงก็มาด้วย
ทั้งหมดแถวตรง พูดเอาแต่คำลงท้ายโอเคสมมุติครูพูดว่า
อ่ะ ป้า
ว่าเออนี่ถูกต้องอ่ะ
ต้อง
หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่
หมอลำดีดีเยี่ยม กระเทยก็ไม่มี
นี่
โอ้ยกระเทยก็ไม่มี
นี่
มีก็ไม่มา
มา
มีก็ไม่มา
มา
ตลกเล่นเสร็จวันนี้
นี่
ค่าตัวจะเอาหรือไม่
เอา เฮ้ยกูเอา
เอาเหรอรอผู้ดี
ไม่บอกคำลูกไผ่
เออแมนบอกเขาเรื่องไข่เอาไหม
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหูอุ่งตุงตุง
ไม่ผ่านเอาไหม
เอาไหม
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง พูดเร็วๆทีละคน
เอาทีละคนทีละคน
ทีละคนนะ
ไม่นี่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
แม่ต้องเบอร์หนึ่ง
อันหนึ่งสองสาม
เบอร์หนึ่งจะได้เอาไปอยู่ทั้งบุญกูที่บ้านเบอร์หนึ่งมา
เอากูเองได้ปะ เออทั้งนี้เบอร์หนึ่งมาเลย
เออเอาเอา
เออเอาข้างนี้ถูกต้องแล้ว
โอ้ยกูเอง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหูอุ่งตุง
เอาไหมเอาอันไหนก็ได้อ่ะหนึ่งสองสามเอาหนึ่งสองสามตั้งใจหน่อยสินักเรียน
หมูหมึกกุ้ง
เดี๋ยวจะถูกหักคะแนนอ้าวไม่เอาหมูหมึกกุ้งแล้วเอาเอาหางหมีแล้วมาแหย่หูหมูเอาหางหมูแล้วมาแหย่หูหมี หูหมีหูหมูดูให้ดีหูหมีหูหมู
เดี๋ยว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 
อ่ะพูดได้
เดี๋ยว
มึงเอาอีกรอบสิ
มึงถามไผ่
ถามคนนี้
น้องนะเขาลูกลูกเนี่ยเขาว่านั่นมึงลองถามพุ่นบักพุ่นน่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
ถือเป็นนักเรียนหมดเอาเป็นนักเรียนเอาหางหมีแล้วไปแหย่หูหมูเอาหางหมูแล้วไปแหย่หูหมีหูหมีหูหมู
ว่าเวอร์กูเป็นห่วงมึง คำถามกูเป็นห่วงมึงกูว่ากูว่ามึงถามมันก็ดีดีกว่าคันคำถามนี่
ไม่ใช่ ทดสอบความว่องไวของสมอง
เออ
ครับ
มึงมึง
เรา
บักนี่สมองหลายนี่
ฮะ
บักนี่สมองหลายนี่
คือวางสัตว์
เฮ้ยเอา
วายเป็นยังไง
เอาหลายอีหลีสมองมันหลายอีหลี
เออ
เอาเงินสมองไหลอีก
เออ
เออน้ำเศร้าออกหอดตาบุญเนี่ย
เอา สมองทางแป้งเลยเอาหางหมีแล้วไปแหย่หูหมูเอาหางหมูแล้วไปแหย่หูหมีหูหมีหูหมูดูให้ดีหูหมีหูหมูเอาเริ่มพูด
เอากันได้เอา
เอาหีหมี
เฮ้ย
หางหมี
เอาหางหมีไม่ใช่หีหมู เอาหางหมูไม่ใช่หีหมี